ผมจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู Dirty ทั้ง 3 แบบครับ ต้องบอกนะตอนนี้ Dirty เป็นเมนูสามัญประจำร้านที่ติดกับร้านกาแฟแทบจะทุกร้านแล้วครับ สูตรแรกจะเป็นสูตรกาแฟ Dirty ปกติเลยก็คือเป็น Coffee Dirty ครับ ส่วนสูตรที่ 2 ครับ เป็นสูตรที่คนที่ชื่นชอบในความเป็นช็อกโกแลตแล้วก็โกโก้ครับ ก็คือจะเป็นเมนู Choco Dirty นั่นเอง และเมนูที่ 3 ครับ ผมมีเมนูมัทฉะ Dirty มาแจกด้วย ใครที่ชอบความหอม ความเป็น original ของมัทฉะและชอบความมันความนัวของ Dirty ห้ามพลาดในสูตรนี้ครับ และแน่นอนว่าการจะทำ Dirty อร่อยสักเมนูหนึ่งได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากก็คือวิปครีมครับ ซึ่งวันนี้ผมมี Debic Whipping Cream ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นวิปครีมที่เป็น dairy นะครับ ซึ่งคำว่า dairy กับ non-dairy คืออะไร อันนี้อธิบายให้เข้าใจกันก่อนคำว่า dairy ครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาจากนมโคแท้ๆ 100% เลย ฉะนั้นต้องบอกว่าตัว Debic ตัวนี้ครับจะมีความหอม ความมัน ความนุ่ม ความละมุนจากนมโคแท้ๆครับ ส่วน non-dairy เนี่ยเขาจะใช้จากไขมันพืชเป็นส่วนประกอบหลัก ฉะนั้นเนี่ยความมันความนัวเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบสไตล์ไหน คุณสมบัติครับของเจ้า Debic ตัวนี้นะผมต้องบอกเลยว่าข้อดีเนี่ยออกมาเยอะมากเลยอย่างแรกเป็นวิปครีมที่เป็น dairy แท้ 100% ครับ ข้อที่2นะครับเนื้อเนียนหอมมันอยู่ตัวดีมากๆในการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่หรือทำเป็นวิปครีมตกแต่งเครื่องดื่มนั่นเอง แต่สิ่งที่ผมชอบมากๆแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยทำมาได้ก็คือแบบแพ็กเกจครับผมชอบแบบไอ้ลักษณะที่เป็นฝาหมุนแบบนี้ครับ คือเราสามารถที่จะแบ่งใช้ได้ แล้วก็สามารถปิดได้สนิทครับ เก็บได้สะดวกมากๆ แล้วก็สามารถที่จะแบบเวลาเราวางนอนในตู้เย็นอ่ะ มันก็ไม่หกเลอะเทอะ ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นฝาแบบนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแพ็กเกจที่ออกแบบมาได้ตอบโจทย์กับคาเฟ่ในทุกรูปแบบเลยครับ และสุดท้ายครับตัว Debic ตัวนี้ผมว่าเอามาใส่เครื่องดื่มต่างๆเนี่ยทำให้ได้รสชาติสัมผัสที่ดีมากๆด้วยครับ ที่สำคัญเนี่ยไม่กลบกลิ่นชา ไม่กลบกลิ่นกาแฟ ไม่กลบกลิ่นวัตถุดิบหลักของเราเลยครับแต่กลับชูรสครับให้มีความอร่อยมากขึ้น เพิ่ม feeling เพิ่มอโรมาของเครื่องดื่มครับให้อร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ทั้ง 3 ตัวเราจะมาใช้เจ้าวิปครีม Debic ตัวนี้กัน เรามาเริ่มทำเมนูแรกกันเลยครับ ก็คือเมนูกาแฟ Dirty นั่นเองครับ เปิดตาชั่งแบบนี้ครับ แล้วก็เราก็วางแก้วได้เลยครับ ส่วนใครถ้าไม่มี Coffee Scale เนาะสามารถใช้ตัวแก้วตวงแบบนี้ครับตวงวัตถุดิบได้เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยตัวน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับตามสูตร 100% เนาะ ฉะนั้นดีที่สุดครับให้ใช้เป็นตาชั่งดิจิตอลแบบนี้ ก่อนอื่นเลยครับ สูตรในการทำเราจะใช้ตัววิปครีม Debic ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 50 กรัมครับ นี่ครับต้องบอกเลยว่าใช้ง่ายมากนะ แล้วเราก็ใช้เป็นนมสดพาสเจอร์ไรส์ครับ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆชอบยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ ประมาณ 100 กรัมครับ แล้วก็เทไปเลย ฉะนั้นผลรวมเนี่ยมันจะ 50 แล้วก็บวก 100 กลายเป็น 150 ครับ ซึ่ง Dirty เนี่ยความอร่อยเนาะมันก็คือจะต้องมีวิปครีมด้วย ฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้นมสดอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยอยู่ตัวเวลาที่เราสกัดกาแฟ และมันจะไม่ค่อยลอยข้างบนครับ เพราะว่าความหนาแน่นของตัวนมเนี่ยมีน้อยเนาะและสุดท้ายครับจะเพิ่มความหวานด้วยน้ำเชื่อมครับ อันนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ใครชอบเลยเนาะว่าจะหวานมากหวานน้อยนะครับ อันนี้ผมใช้ต่อแก้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 15 ml ครับ นี่เป็นสัดส่วนประมาณ 10% ของสัดส่วนของเครื่องดื่มนมทั้งหมดเนาะจาก 150 ml เนี่ยก็บวกเพิ่มไป 15 ml นะครับ ฉะนั้นก็จะเป็นความหวานที่มาตรฐานปกติครับ ส่วนใครชอบหวานน้อย สามารถลดเหลือ 10 ก็ได้เนาะ แล้วเราก็คนให้ตัวส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันเป็นอย่างดีนั่นเอง ส่วนใครที่ทำในขั้นตอนนี้แล้วตัววิปครีมเนี่ยไม่ได้เย็นมากเนาะแนะนำว่าเอาไป freeze ครับหรือเข้าช่องแช่เย็นเนี่ยประมาณสัก 5 นาทีครับให้ตัวเครื่องดื่มวิปครีมของเราเนี่ยมีความเย็นจัด ฉะนั้นเนี่ยมันจะเพิ่ม feeling ในการดื่มมากๆเลย เพราะว่าช็อตกาแฟเนี่ยมันจะมีความแบบร้อนๆหน่อยนะอุ่นๆ พอดื่มกับตัวนมที่มันเย็นจัดเนี่ยมันจะอร่อยมากๆ ซึ่งนี่เป็นเคล็ดลับของ Dirty อย่างนึงเลยนะ ขั้นตอนต่อไปครับจะมาส่วนขั้นตอนการสกัดกาแฟครับผมใช้เป็นด้ามชงที่เป็น bottomless แล้วก็ปริมาณกาแฟในการใส่เนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ราวๆ 25 กรัม แล้วก็จะสกัดกาแฟเนี่ยออกมาแค่ประมาณ 5-10 กรัมเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็น overdose มากๆเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยผมต้องการตัว oil ที่อยู่ในเมล็ดกาแฟให้ออกมาเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราไปลองทำพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นครับจะมาชั่งน้ำหนักตัวด้ามชงก่อนนะครับ แล้วเราก็บดกาแฟลงไปเลยครับ นี่ อีกนิดนึงครับตัวกาแฟเนี่ยผมบดในระดับที่มีความละเอียด มากกว่าเอสเปรสโซ่นิดนึงเนาะเพราะว่าผมอยากให้การสกัดออกมาเนี่ยมันเป็น oil จริงๆนะครับโอเคได้ 25 กรัมแล้วนะครับเราก็จะมาแพ็คกาแฟกันครับก็ต้อง tamp แน่นนิดนึงเนาะแล้วก็เป็นการสกัดที่ต้องบอกว่าเราจะลากช็อตมากๆเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ไหลออกมาเป็นหยดนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเมนู Dirty แก้วแรกครับเรามาลองชิมดีกว่าว่ารสชาติ Dirty แก้วนี้เนาะที่ทำมาจาก Debic วิปครีมตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ อร่อยครับละมุนมากสิ่งที่แบบว่าชอบมากเลยเนาะก็คือเรื่องของแบบความหอมอ่ะมันมี feeling ที่ดีมากๆเลยแล้วสำคัญเนาะมันไม่ไปกลบกลิ่นของตัวกาแฟด้วยเดี๋ยวเราไปลองทำเมนูต่อไปเป็น choco dirty กันบ้างครับ choco dirty ครับต้องบอกเลยนะว่าทำง่ายมากๆเลยเราทำเหมือนเดิมเลยครับก็คือใช้วิปครีมนะครับ Debic เนาะแล้วก็เทลงไปให้ได้ประมาณ50 กรัมครับทุกคนนี่เลยแต่เทคนิคมันจะมาอยู่ที่ตัวการทำช็อตแล้วแหละว่าจะทำช็อตยังไงออกมาให้มันอร่อยเนาะเราจะมาใส่นี่เลยครับนมสดพาสเจอไรส์นะครับให้ได้เป็น150ครับ ก็เทลงไปได้เลยครับที่สำคัญนะครับทุกอย่างต้องเย็นจัดจริงๆนะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่เย็นแล้วเนี่ยมันจะไม่อร่อยนะครับ150ครับแล้วก็สุดท้ายเลยครับคือน้ำเชื่อมครับอีกประมาณ15 ml ปุ๊บแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างครับให้เข้ากันเนาะโอเคขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวโกโก้กันบ้างดีกว่าหรือว่าช็อกโก้นั่นเองครับอย่างแรกเนาะเราเตรียมแก้วใบหนึ่งครับในการผสมทุกอย่างนะครับแล้วก็ใช้น้ำร้อนอยู่ที่ประมาณ50 ml นะครับ ใส่ลงไปก่อนเลยครับแล้วก็ใช้เป็นตัวโกโก้นะครับ 100% แบบนี้นะครับตักผงโกโก้ใส่ลงไปประมาณ10 กรัมนะครับกดแทนน้ำหนักก่อนนะ เราต้องการให้มีความแบบว่าความแบบเข้มข้นความ dark ของโกโก้ครับแน่นอนว่าเราต้องทำช็อตแบบนี้แหละการใช้น้ำที่เยอะกว่า 50 ml เนี่ยมันจะทำให้เครื่องดื่มเหลวเกินไปนะฉะนั้นพยายามควบคุมครับว่าการทำ dirty 1แก้วเนี่ยน้ำร้อนเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 50 ml นะครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากนั้นครับเราจะมาเพิ่มความหวานครับแล้วก็ความหอมจากตัวซอสช็อกโกแลตแบบนี้นะครับใส่ลงไปประมาณ10 กรัมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับเราจะมีความหวานจากตัวนมนี้แล้วแหละแต่ว่าที่ผมใส่ไปด้วยเนี่ยผมอยากให้มันมีความแบบอร่อยมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็มีความหวานละมุนปลายปลายลิ้นนะครับซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มเอกลักษณ์ของเมนู Dirty ช็อกโกแลตของเราให้มีความแตกต่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองโอเค ขั้นตอนต่อไปเป็นการจัดเสิร์ฟครับซึ่งจะอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆเนี่ยการที่ Dirty มันจะลอยอยู่ข้างบนได้เนี่ยความหนาแน่นมันต้องต่างกันก็คือตัวนมเนี่ยต้องหนาแน่นมากกว่าการในส่วนผสมที่มีความหนักเนี่ยครับมันจะทำให้ตัวนี้มันก็จะเริ่มแบบว่าค่อยๆซึมลงข้างล่างครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดครับฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวช้อนนี่แหละเป็นตัวช่วยทำให้ Dirty เนี่ยมันไม่จมลงข้างล่างอย่างรวดเร็วนะครับก็ใช้ตัวช้อนนะครับรองแบบนี้เลยแล้วก็ค่อยๆรินลงไปครับ แบบนี้ครับ นี่มันก็จะช่วยให้ตัว Dirty ครับมันลอยอยู่ข้างบนได้นะครับก็เหมาะกับการที่เราเอาไปเสิร์ฟแล้วลูกค้าก็ได้ดื่มพอดีเนาะ นี่ครับแบบนี้เลยเห็นไหมว่ามันก็จะแบบลอยอยู่ฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเพิ่มความน่ากินของมันอีก step หนึ่งครับโดยการใช้นี่เลยครับตัวช็อกโกแลตแบบนี้เนาะผมใช้เป็นช็อกโกแลตแท่งบาร์เนาะแล้วก็เอามาขูดฝอยเล็กๆนะครับเราก็เอาช็อกโกแลตนี่แหละมาโรยข้างหน้าแบบนี้ครับ โอเคเราก็จะได้เมนู choco dirty ครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครครับแล้วก็สามารถทำออกมาแล้วคืออร่อยนัวหอมช็อกโกแลตแล้วก็หอม dirty ด้วยนะครับเอามาลองชิมดีกว่า อร่อยมากทุกคนคือมันมีความแบบหอมโกโก้หอมช็อกโกแลตครับแล้วก็ตัวนมเนี่ยมันเข้ากับ dirty มากๆเลยและความเย็นของนมตัวนี้มันทำให้การกินเนี่ยมันอร่อยขึ้นแบบ 100% เลยนะฮะเมนูต่อไปครับมัทฉะ dirty ครับซึ่งวันนี้เราใช้เป็นแก้ว double wall แบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยทำการแทน้ำหนักครับ ใช้ตัว Debic Whipping Cream ครับอยู่ที่50 กรัมครับใช้นมสดพาสเจอร์ไลซ์ครับเทให้ได้100เหมือนเดิมเลยนะครับโอเคและสุดท้ายครับก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปนะครับ แล้วก็คนส่วนประกอบทั้งหมดให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นเรามาทำตัวช็อตมัทฉะกันบ้างครับก็เตรียมแก้วสำหรับการคนส่วนผสม1ใบนะครับน้ำร้อนครับใช้อยู่ที่ประมาณ 40 ml นะครับแล้วก็ใช้ตัวผงมัทฉะแท้ 100% ครับแก้วนี้ผมไม่อยากให้มันขมมากเนาะก็ใช้อยู่ที่ประมาณสัก8 กรัมเนาะหลังจากนั้นครับก็ใช้เป็นตัวไม้คนชาแบบนี้เนาะคนตัวช็อตมัทฉะให้เข้ากันจริงๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกใช้เป็นตัวอื่นที่แบบมีความหวานก็ได้นะเช่นตัวผงมัทฉะที่แบบ premix มาแล้วเหมาะกับมัทฉะลาเต้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดทำสูตรนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าตัวนมเนี่ยอาจจะต้องลดความหวานลงนะครับเพราะว่าสูตรนั้นมันจะมีความหวานมากอยู่แล้วในตัวเองเนาะแต่ในสูตรของผมครับจะใช้เป็นตัวมัทฉะ100เนาะเพราะว่าเราอยากให้มันมีความแบบความหนืดความข้นของมัทฉะนะครับมีความหอมมีความฝาดมีความขมแบบมัทฉะ original นั่นเองเนาะสิ่งที่สำคัญในขั้นตอนนี้ก็คือการใช้ส่วนผสมที่มัน balance กันถ้าเกิดเราใช้มัทฉะมากเกินไปเนี่ยมันจะข้นกลายเป็นแยมเลยเนาะหรือถ้าเกิดเราใช้ตัวน้ำเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะเหลวมากจนเกินไปทำให้ไม่อยู่ตัวนั่นเองแล้วก็สุดท้ายก็คือการใช้ไม้เนี่ยคนให้มันกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับจนไม่มีผงแบบแป้งๆนะฮะเหลือเลยเนาะขั้นตอนต่อไปเหมือนเดิมเลยเราก็จะใช้ช้อนวางใบหนึ่งเนาะ แล้วก็เทมัทฉะลงไปเลยครับแบบนี้ ต้องเบามือนิดนึงนะครับ โอเค ยังไม่เสร็จนะเราต้องใช้ผงมัทฉะ powder 100% แบบนี้ด้วยนะครับในการโรยข้างบนเนาะ มันจะเพิ่มความอร่อยมากขึ้นเนาะแล้วเวลาดื่มเนี่ยมันก็จะแบบมีความเป็นผงนิดๆครับทำให้การดื่มเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นก็เสร็จแล้วครับกับตัวเมนูมัทฉะ Dirty นั่นเองครับ เข้ากันมากๆครับหอมมัทฉะมากๆความแบบขมมัทฉะมันจะถูกกลบด้วยตัวนมแล้วก็วิปครีมเนาะซึ่งถือว่าออกมาได้แบบโคตรดีเลยทุกคนและใครนะครับที่อยากทำ Dirty เหมือนในคลิปนี้สามารถก๊อปสูตรในคลิปนี้ไปลองทำที่บ้านหรือว่าทำที่ร้านได้เลยครับซึ่งการันตีโดยโอมว่าอร่อยแน่นอนนั่นเองและใครอยากลองซื้อ Debic ไปใช้นะครับต้องบอกเลยว่าคิดถึง Dirty คิดถึง Debic นั่นเองครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบอุปกรณ์เครื่องดื่มและก็เบเกอรี่ทั่วประเทศนะครับและก็แมคโครทุกสาขาก็มีตัวนี้นะครับและใครครับที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เนาะอย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากให้เราแชร์สูตรเครื่องดื่มอะไรครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ